สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับแอดมินนะครับจะพามาชม Honda Accord ปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้รถผลิตปี สองพันสิบสาม นะครับแต่ออกจากศูนย์ปี สองพันสิบสี่ นะครับลูกค้าคันนี้มาในโทนสีขาวมุกนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ daylight ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ตัวโคมนะครับจะมีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมด้วยนะครับด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ส่วนกระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมมาให้นะครับตรงกลางก็จะมีโลโก้ของ Honda มาให้ด้วยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับขึ้นชื่อว่า Accord นะครับสวยอยู่แล้วนะครับลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างของตัวรถกันต่อนะครับสำหรับล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับลูกค้าเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับจะมีโลโก้ของ Honda มาให้นะครับอยู่ตรงกลางล้อแม็กนะครับ ถัดขึ้นมาอีกจะเป็นกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีกล้อง อ่ะด้าน ซ้ายมือของตัวกระจกนะครับเวลาเราเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับกล้องมันจะติดตรงหน้าจอให้เราเลยนะครับ แล้วก็ประตูนะครับจะมีเส้นโครเมียมนะครับจะยาวมาตั้งแต่ด้านหน้านะครับจนสุดด้านหลังตรงนี้เลยนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับลูกค้าแล้วก็ประตูนะครับ ประตูจะเป็นแบบ ปุ่ม smart key แล้วนะครับทั้งฝั่งคนขับและข้างคนขับนะครับลูกค้าสำหรับคันนี้ smart keyless ปลดล็อกรถโดยไม่ต้องเสียบกุญแจ อ่ะ ตรงที่เปิดประตูนะครับจะเป็นโครเมียมมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับตรงที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับลูกค้า ด้านหลังก็เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับตรงกลางจะมีโลโก้ของ Honda มาให้อยู่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วเช่นเดียวกับกับด้านหน้านะครับ อ่ะ มาดูกันที่โซนด้านท้ายของตัวรถนะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับลูกค้า สองจุดสี่ ไอ วี เทค นะครับ สำหรับไฟเบรกนะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นเส้นสวยมากๆเลยนะครับจะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมนะครับตัวโคมก็จะยาวมาตั้งแต่ด้านข้างของตัวรถนะครับจนมาสุดที่ประตูช่องเก็บของด้านหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับด้านล่างที่เปิดประตูช่องเก็บของนะครับจะมีกล้องมองหลังมาให้เรานะครับหนึ่งตัวนะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็ตัวช่องเก็บของนะครับจะมีเบาะรองนะครับแล้วก็จะสลักคำว่า Accord มาให้เราด้วยนะครับแล้วก็ตัวห้องเก็บของนะครับกับห้องโดยสารนะครับสามารถเปิดทะลุเข้าหากันได้ด้วยนะครับลูกค้าแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างให้ตรงนี้นะครับตรงนั้นนะครับสามารถเปิด เชื่อมต่อกันได้เลยนะครับ ด้านล่างช่องเก็บของนะครับก็จะมีล้อเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กแล้วนะครับไม่ใช่ล้อกระทะนะครับสำหรับ ล้ออะไหล่ของเรานะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เปลี่ยนล้อนะครับแม่แรงนะครับประแจต่างๆครับมีมาให้ครบนะครับจากโรงงานเลย โอเค เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยหรูแค่ไหนนะครับ ไปกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาชมประตูฝั่งคนขับกันก่อนนะครับ ประตูฝั่งคนขับนะครับ จะมีที่ปรับกระจกนะครับ มาให้ทั้งสี่บานเลยนะครับ ฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้นะครับ ลูกค้า อ่ะใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็จะมีที่ล็อกกระจกนะครับ ที่ล็อกประตูมาให้นะครับ แล้วก็จะมีที่ปรับกระจกมองข้างแยกซ้ายขวามาให้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มพับกระจกด้วยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับที่พับกระจกนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาอีกจะเป็นที่เปิดประตูนะครับ จะเป็นโครเมียมมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลายไม้สีดำนะครับ ลูกค้าจะมีตรงที่รถกระจกนะครับ แล้วก็จะมีตรงที่เปิดประตูตรงนี้นะครับ แล้วคันนี้นะครับเราสามารถเซตเบาะได้นะครับ เซตเบาะให้เข้ากับการขับขี่ของ ลูกค้าได้นะครับจะมีปุ่มเซตมาให้สองปุ่มนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างของประตูนะครับ ทั้งสี่บานเลยนะครับ จะมี ไฟส่องสว่างมาให้นะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของมีลำโพงมาให้นะครับลำโพงมีด้านด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับสำหรับตัวลำโพงของเรา สำหรับช่องแอร์นะครับ จะออกแบบมาให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมีลายไม้นะครับล้อมรอบนะครับ สีดำนะครับ เหมือนกับตัวประตูเลยนะครับถัดมาอีกจะเป็นช่องไล่ฝ้านะครับ ลูกค้าจะเป็นช่องลมไล่ฝ้ามาให้เรานะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยคันนี้นะครับ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่นเสียงได้นะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์สั่งการด้วยเสียงได้นะครับอ่ะแล้วก็ตรงกลางจะมีโลโก้ของ Honda มาให้นะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับเมนูตรงหน้าจอด้านบนได้นะครับ ว่าเราอยากดูอะไรของตัวรถนะครับ เราสามารถกด ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขวามือนะครับจะเป็น Cruise Control นะครับ Cruise Control ก็ล็อกความเร็วของตัวรถขณะที่เราขับรถเดินทางไกลนะครับ แล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยนะครับคันนี้มี Paddle Shift ด้วยนะครับ เหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ จะมี Paddle Shift ด้านหลังนะครับ การที่จะใช้ Paddle Shift ได้นะครับ เราต้องเข้า เกียร์ S นะครับ เกียร์ S นะครับ เราถึงจะใช้ตัว Paddle Shift นี้ได้นะครับ ด้านหลังพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับ จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนนะครับ มาให้นะครับ แล้วก็สามารถฉีดน้ำล้างกระจกได้ด้วยนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เปิดใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายจะมีหน้าจอ แสดงผลมาให้นะครับ ตรงกระจกมองข้างนะครับ อย่างที่แอดมินบอกไปในข้างต้นนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้เราด้วยนะครับ เป็นขีดสามขีดนะครับ ลูกค้า อ่ะถือว่า save ความปลอดภัยของเราได้พอสมควรนะครับ ถัดมาอีกนะครับจะเป็นตัวหน้าปัดของเรานะครับ จะดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็วงกลมตรงกลางนะครับ จะมีความนูนขึ้นมาด้วยนะครับ ลูกค้าถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ วงกลมด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นความเร็วของตัวรถนะครับ แล้วก็หน้าจอตรงกลางนะครับ จะมีหน้าจอดิจิตอลบอกอ่า เลขไมล์นะครับ อุณหภูมินะครับแล้วก็เกียร์ที่เราเข้าอยู่ณตอนนี้นะครับคันนี้รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ ผลิตปี สองพันสิบสาม นะครับขับไป หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็วงกลมขวามือนะครับจะเป็น ปริมาณของน้ำมันนะครับแล้วก็ อุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์บอกสถานะของตัวรถด้วยนะครับลูกค้า แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะครับสามารถปรับดู ค่าต่างๆของตัวรถได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมาต่อกันที่ตรงกลางนะครับจะมีหน้าจอมาให้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับด้านบนนะครับ มันจะเป็นพวกเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ มันก็จะขึ้นกล้องมาให้เรา ขึ้นมาขึ้นนี่ขึ้นแล้ว แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ อ่ะมันก็จะมี กล้องมาให้เราด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ โอเคแล้วก็หน้าจอตรงนี้นะครับจะเป็นเครื่องเล่นเสียงของเรานะครับเป็นหน้าจอขนาด น่าจะห้านิ้วนะครับลูกค้า สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับ สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกติสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับลูกค้า Apple CarPlay iPod นะครับเชื่อมต่อได้ปกตินะครับ ด้านข้างก็จะเป็นช่อง แอร์ นะครับมาให้แยกซ้ายขวามาให้นะครับปรับทิศทางได้ปกตินะครับแล้วก็สามารถปรับโหมดได้ด้วยนะครับตรงหน้าจอ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีช่องใส่แผ่น ซี ดี ให้ด้วยนะครับสำหรับด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินด้านล่าง ตรงนี้นะครับตรงคอนโซลตรงกลางนะครับจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีตัดด้วยสีเงินนะครับ เล็กน้อยตรงนี้นะครับ มาต่อกันที่ระบบแอร์นะครับแอร์ของคันนี้นะครับอุณหภูมิจะแยกซ้ายขวามาให้เรานะครับเราสามารถปรับ อุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับลูกค้า อ่ะถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ เราสามารถปรับเป็นอัตโนมัติได้เลยนะครับแล้วตัวแอร์ก็จะปรับให้เราเองนะครับ มาต่อกันที่ช่องเก็บของนะครับช่องเก็บของนะครับจะเป็นลายไม้สีดำนะครับจะตัดด้วยกับโครเมียมนะครับตรงที่เปิดนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกช่องเก็บ โทรศัพท์มือถือนะครับกระเป๋าเงินนะครับหรือว่าเราจะเก็บตัวกุญแจก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่นะครับลูกค้า อ่ะสำหรับที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะครับก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกันนะครับช่องตรงนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นช่องเก็บซองบุหรี่นั่นเองนะครับคันนี้นะครับเป็นปุ่ม push start แล้วนะครับเป็น Engine Start กับ Engine Stop นะครับอ่ะสตาร์ทรถ ได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับลูกค้ามาต่อกันที่ระบบเกียร์นะครับเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ ออโต้นะครับด้านขวามือของตัวเกียร์ก็จะมีตัวอักษรบอกเกียร์นะครับว่าเกียร์ใดเราควรเข้าอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้จะเป็นช่องเก็บของช่องวางแก้วน้ำนะครับลูกค้า จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตรงประตูด้านหลังนะครับก็จะมีม่านมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับค่อยอไปทำให้ดูนะครับว่าม่านของประตูนะครับใช้แบบไหนตัวม่านก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับลูกค้าใช้งานได้ปกตินะครับมาต่อกันที่ที่พักแขนนะครับจะเป็น หุ้มด้วยหนังนะครับสีดำเย็บด้วยตะเข็บด้ายขาวนะครับแล้วก็สามารถเปิด เป็นช่องเก็บของได้ด้วยนะครับจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็จะมีช่องชาร์จไฟมาให้ด้วยนะครับลูกค้าหนึ่งช่อง โอเค เดี๋ยวแอดมินนะครับจะพาไปชมเบาะและห้องโดยสารคันนี้กันนะครับว่าจะ สวยแค่ไหนนะครับไปกันสำหรับเบาะคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับเบาะหนังสีดำนะครับเหมาะกับแอดมินมังกรมากๆเลยนะครับ สบายมาก อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับตรงประตูนะครับก็จะมีม่านมาให้เราด้วยนะครับ เอาเรื่อง <coughs> ด้านหลังนะครับก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่มาให้เราด้วยนะครับสามารถถอดออกไปทิ้งได้นะครับลูกค้า สไตล์ Accord นะครับอ่าแล้วก็ตรง ที่จับเปิดประตูนะครับจะเป็นโครเมียมมาให้นะครับแล้วก็จะตัดด้วยลายไม้นะครับตรงที่เปิดประตูที่รถกระจกนะครับก็จะมีลายไม้มาให้นะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้านะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับลูกค้า เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับจะโอบรัดเข้ากับสรีระของคนขับด้วยนะครับอาจจะมีขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีรูระบายอากาศนะครับเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดตรงนี้มาให้ด้วยนะครับลูกค้า แอดมินลองนั่งแล้วสบายมากครับแล้วก็ด้านหลังนะครับจะมีแอร์มาให้ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับลูกค้า จะมีตัวแอร์มาให้เราด้วยนะครับจะอยู่ตรงคอนโซลตรงนี้นะครับช่องแอร์ สะดวกสบายมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีไฟมาให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนี่ ที่วางแก้วน้ำนะครับมาให้เรานะครับแล้วก็จะมีที่พักแขน สามารถนอนได้เลยนะครับสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไป สามารถเชื่อมต่อกับช่องเก็บของได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เราดันตรงนี้ลงนะครับลูกค้าอัพนี่ สามารถทะลุไปได้เลยนะครับ สะดวกสบายไปอีกนะครับลูกค้า โอเค ปิดเลยนะครับ อ่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ Accord สองจุดสี่ i วี เทค คันนี้นะครับสามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับตอนนี้นะครับมีโปรจองเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้คนค้ำก็ออกรถได้นะครับลูกค้า แล้วก็ของเหลวต่างๆของตัวเครื่องยนต์นะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองนะครับน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้ฟรีทุกจุดไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็รถทางประเสริฐผลของเรานะครับ ไมล์แท้ทุกคันไม่มีกอไม้นะครับหากพี่ๆท่านใดมองหารถใช้งานนะครับ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคา ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเรานะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ